ครับ สวัสดีครับส่องมหาเฮงม่วนซื่น อ่ามื้อนี้แอดมินเดินทางไป วัดศรีดารามครับ ไปเบิ่งบรรยากาศนำกันเนาะครับเนาะ ก็ เกี่ยวกับแนวทางการเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภเนาะครับเนาะ อ่าก็ผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ แล้วก็มารับชม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังด้วยครับเด้อเพราะว่าคลิปอาจสิ อันนั้นแน่ก็ขอโทษขออภัยหลายๆ แต่ว่า อาจารย์เพิ่นก็ให้แนวทางอยู่ ผู้ใดมักนำเพิ่น หรืออยากลงทุนนำเพิ่นแน่เอาเพิ่นก็มาโปรดภัยดอกแต่ว่าก็ต้องเบิ่งให้จบเนาะครับเนาะคลิปนี้ มันมีอหยังสักอย่างอยู่ครับ อ่ามีเหตุ นั่นอยู่ ขอบคุณหลายๆครับสำหรับการรับชมรับฟังอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับ เป็นกำลังแรงใจครับ ผู้ใดอยากมีโชคมีลาภก็ไปรับชมรับฟังนำกันอาจารย์เพิ่นสิว่าอีหยังแน่ครับ เพิ่นมีช็อตเด็ดอยู่เพิ่นว่า
ไกลหรอก หนีจากวัดนี่ยังทายเนาะ ซื้อกันแล้วไป
เขียนมา
ในปีนี้ตามมาอยู่อีกปี
ของหนูบ่เจ้าค่ะ
เออ
ของหนู
อายุเท่าไหร่
อืม
เจ้าดังก็เงี้ยงกันได้เงิน
โอ้สาธุปู่
โชคลาภเจ้ากำลังมา
เราสิเราสิเว้าง่ายแท้อาจารย์
โอ
อ้าวเรื่องนี้ก็ได้เงิน
้
เห็นว่าคนนั่งเงี้ยงกันได้เงินหนึ่งสามล้าน สี่ล้านสามชนว่าแล้วพญานาคมันบ่งอคนหมอปลาบ่งอ
คนคนชมพู่บ่
บ่อยู่ โอ้ดังก็ยังไงมีเงินหลายแล้วบักสร้างมันสามแสนเอาขึ้นเงินให้เหรอบ้านมันน่ะนะ สร้างพญานาคตัวพวกไง มึงดูลายมือ
อืม
ปู่มีช็อตเด็ดอิหยังก็บอกลูกหลานต่อสิแม่นหยัง
มันไม่สอดเด็ด
เป็นตา
รวย
เป็นตาหยิบเงินล้านบ่
ยิบเงิน
เจ็บ
ปู่
ล้านนะปู่
เจ็บโยมปากไว้ยาดาผัวดูได้เราสิมีมีมาหน่อยเด้อ
<laughs> โอ้ ปานนั้นติ
เออ
มีเมียน้อยเลยบ่ปู่
ห่วยมักบูสาเนาะ เห็นว่านี่เรียกเรียกที่มือเจ้าอยู่นี่ปลายมือปูสีเห็นว่านั่นเบิ่งครับรุ่นมาพี่
เลข เลขบ่ค่ะ
เอามาเจ้าแม่เจ้ามาทายเบิ่งเจ้ามาย่างเบิ่งก่อนจังทาย มาเจ้าย่างเอาเบิ่งก่อน
อืม
ที่ว่าปูก็ ย่างนี่
อืม
นั่นละเลขสามตัวบนนี้หันเบิ่งครับ
น่ะ
อ่าโธ่
โอ้ตายผมคือบ่เห็น
โชคยุ่มเจ้ากำลังมา
อุสาธุปู่
นาคราช นั่งเฮี้ยงกันได้เงิน
โอ
จ้าผมสิ้บ่เห็น
ย
ไม่เห็นไหม
หนูหนู
บ่
ไม่เห็นทายโทรศัพท์บ้างนั่นน่ะมองมันดำมาละเลขสามตัวนั่นน่ะ
ไป สาธุปู่ไหม
อืมบ่เห็นแล้ว
ชัดบ่มหาเฮง
เจ้าไปยกหินก้อนนั่นนะกันยกยกขึ้นสาธุกับผู้ขาสิทธิอีหลีแล้ววันที่หนึ่งเฮือเรียกค่ายสามตัวก่อนแนมนับก่อนพอดียกบ่ขึ้นแล้วสาธุถึงอีหลีเบาขึ้นนุ่นว่ากัน
สาม เจ้าค่ะ ก้อนหินน้ำปูฤาษีเฮานี่บ่ค่ะ
ก้อน
เออน้ำปู
ก้อนก้อนหินเจียงไฮ้เนาะปูเนาะ
ได้แล้วเจ้าค่ะปู
อ่ะแม่ยามผู้เสียงเหล็กนี่ครับเจ้าก็ได้โศกตัวนี้ห้ามบอกผัวห้ามบอกงู
ตัวนี้เลยบ่ปู
เอากันเจ้าซื้อได้
สาธุปู
ตัวนี้ก็สร้างเยอะบ้างนี่นี่บ้างทุกคนมีผู้เดียว
อ๋ออ๋อค่ะค่ะค่ะ
ก้อนหินเป็นเตี้ย
ก้อนหินผุนปูว่า
เออเจ้าซื้อแล้วยังบอกผัวซื้อฝันดีๆวัน
อืม
มีเงินลอยหนึ่งซื้อใบเดียวอันบ่มีอะไรบัดนี้ฟันดียังไปขึ้นได้นั่นนี่
ไปหล่ำมันไหมเนาะปู
เอามาว่ากันยังอีกหลายมืออยู่
อืม
ไปก็น่าปูบอกให้ไป
เดี๋ยวมาฆ่าปูปูหยอกซื้อนะไอ้เชี่ยได้ทางความ
มือเท่าไร
โอ้ รางวัลที่หนึ่งผุนเนาะปู
เหมาให้หมด
ปูบอกใส่ซื้อหรอกว่าให้เอาเอาข้าวบ้างได้
โอ้ไป
เอาพวกยาตาแล้วมาเสียให้บอกสี่หกเขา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 ขวนอยู่ แล้วมาเสียคน
ได้มา
แล้วเสียคนได้เสียผู้เดียวลงมาเสียคนแล้วมา
สามตัวตรงๆ
เสียเขาหัดเดียวต้องขึ้นหมด
อยากมีโชค
ปูฤาษีปูโซ่เนี่ยเรียกกันแต่เจ้าน้องเวลาว่าแต่ขาดโซ่พี่น้อง
ห้ามพลาด ห้ามพลาด
ขาดโซ่เนี่ยวัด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  เรื่องนั้นคือบอกว่า ไม่ได้ตานี้เราเพราะว่ามาคนก่อน
ครับ สวัสดีครับมื้อนี้แอดมินเดินทางมา อยู่ ศรีดารามครับ อยู่วัดศรีดารามเนาะ ก็มาชมบรรยากาศครับ อ่า โอ้บรรยากาศดีครับ อ่า ปลากระไรครับเนาะ อ่าผู้ใดอยากมาขอพร ขอโชคขอลาภ ก็มา ขอได้ครับอยู่ศรีดารามเนาะ อ่า บูชาดอกไม้ครับ ไป แอดมินพาไปเบิ่งช็อตเด็ดมื้อนี้ มีช็อตเด็ด มีช็อตเด็ด พระอาจารย์เพิ่นท่วงเจี๊ยบหนึ่งหกห้าครับ บ่ต้องเฮ็ดหยังเพิ่นว่านั่งอยู่บ้านซื่อๆก็ได้เงิน สมความ มุ่งมั่นปรารถนาเด้อปู่เด้อ หลวงปู่ทักแรง อ่า เจี๊ยบหนึ่งหกชา จะมีโชคใหญ่ ไปเบิ่งนำกันครับ ปู่เพิ่นบอกให้ไปยกหินเสียงไทาย อ่า เพิ่นก็จะ กำกระดาษใส่ มือให้เจี๊ยบหนึ่งหกห้าครับ อ่าเป็นตัวใดก็ ยังไม่รู้ครับ เจี๊ยบ เลื่อยไป เสียงไทายเบิ่งครับเนาะ
ที่เท่าไหร่
บ้านเลขที่สองร้อยห้าสิบสี่หมู่สี่
ครับผม
อำเภอเมืองอุดรธานี
ข้าพเจ้า
ค่ะ
ขอโชคน้ำปูสีโท
ข้าพเจ้าขอโชคหลวงปู่ศรีสุโธ
ปัญญาธิดาจารย์
และยาศรีดาจันทร์
ครับผมบรรยากาศนะครับเนาะ
และปู่ฤาษีตาไฟ
และปู่ฤาษีตาไฟ
ผู้รู้แจ้งเห็นจริง
ผู้รู้แจ้งเห็นจริง
เห็นสวรรค์ในนรก
เห็นสวรรค์เห็นนรก
เห็นนิพพาน
เห็นนิพพาน
เห็นบาปเห็นบุญ
เป็นบาปเป็นบุญ
เห็นกุศล
เป็นกุศล
ต่อบาบารมี
ครับเอ่อเป็นบรรยากาศเนาะครับเนาะ
ให้โชค ผู้ขาดกันว่าได้แล้วบัดนี้
อัน
นี่ผู้ให้สามตัวให้มันนั่นสี่กำมือนะอธิษฐานเอาสามตัวก่อน
ผู้ผู้ให้สามตัวก็คือขอโชคขอลาภ
ขอให้นักคือหินอย่ายกปิง
ขอให้นักคือหินอย่าให้ อย่าให้
ให้มันอยู่ในเลขตรงนี้มันจริงอย่าให้หินกับมัน
อ่า อย่าให้หินเป็นยาผู้ขาอีกอีกนะปู
โอ้ยให้นักก่อน
ให้นักเลยค่ะ
อ๋อ
สาธุสาธุสาธุขอให้นักเด้
ผู้จะซื้อตัวใดมากครับกันแล้วแต่เจ้า
อ
ขอให้นักให้โชคลาภ นักจะยกว่าขึ้นหมด ตั้งใจอย่าเฮ็ดเล่นไม่เฮ็ดเจ้าของตัวของบ่ดีอย่าตัวตั้งใจสาธุแม่นบ่อีแม่นบ่เป็นเสียดู ของผู้ขายดีขอให้นักเด้อผู้ว่าซั่นตัว
เออ
แม่จริง
เออขอให้จริงเลยนะปู สาธุสาธุสาธุ เออปู
พอ เอาสองตัวด้วยสองตัวได้ก็ได้เปลี่ยนกันหมดเลย
สองตัวนี้มือผู้ชาย
หนักคือเก่า อยู่กับแม่นี่ดี แม่คือเขาเขาเถอะซาเขาเลือกหนักเด้อปูเถอะ
สองตัวนี้มือผู้ชาย ถึงความกันนะปู
เออหนักเด้อ สาธุเด้อหนักแล้ว
ครับผมอ่าก็เป็น พญานาคครับพญานาคอยู่วัดศรีดารามเนาะครับเนาะ
เอามาใกล้สาธุกับผู้ขาโชคดีควายนักคือเก่าเอานักอย่างเดียวมีโชคมีอะไรเป็นเศรษฐีงวดที่มาที่สิบหกเนี่ยควายนักเออควายนักมันจะโชคลาภกันมีบุญวาสนากับวัดนี่
อ่าที่โชคที่ลาภที่บุญวาสนาได้สร้างบุญสร้างบารมีที่วัดศรีดารามนี่ขอให้มีโชคผู้ขานี่ นัก ปูนักที่สุดเนาะปูสาธุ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 
โชคดีก็ได้ที่สร้างสะพานตัวปูแล้วเอา
สะพานซอยปูค่ะตามคำปูเหรอค่ะ
ว่าสาธุบาทไป
สา ธุสาธุ
แม่ดีเบาขึ้นเงินถ่วมหัวด้วยสามบาทด้วย ให้เบาวัน
สาธุสาธุสาธุ มีโชคมีลาภก่อนใหญ่ดีกันปูเด้อปูถึงรางวัลใหญ่เด้อปูยกตัวหัวสาธุสาธุปู
ให้เทียบดีๆเลยเบาเบา สามเดียว
สาธุบอกขึ้นมือเด้อปูเอ้ยรางวัลใหญ่รางวัลใหญ่สาธุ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 
ดีใจดีใจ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 ทานดี
สาธุสาธุสาธุเด้อปูเอ้ย เดี๋ยวที่สามเนาะปู
เออเบาเลย
เบาเลยเนาะปู
ไม่ต้องเอาเบาคือกระดานเนี่ย
เบาคือกระดาษเลยปูสาธุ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 
ว่าละ อันหนามาหาปูคนหินเอาลูกเจ้าสัตว์ได้เอาคือที่นี่ได้หายแล้วน้ำมือเจ้านั่นแต่ตัวเดียวกันยังหนักๆว่า ไอ้ลูกนี่ถึงก้อนหินนั่นแหละเบิ้งเลข
มึงนี่เนาะ
เออบ่ต้องเบิ่งตัวนั้นเบิ่งตัวพุ่นก้อนหินพุ่น
มันก่อนมัน
ต้องเจ้ายกก่อนนะ
อ๋อ
อวยลงไป
ครับ ก็เป็นบรรยากาศนะครับเนาะ
หามันสั่นแหละยื้อซื้อได้กดเอา หินตัวใดตั้งใจสมาธิแน่นๆทำแม่นของมุกา
อืม
แต่ปากก็ตีนเห็นแล้วก็เงียบไว้ บ่แม่นไม่ลบลู่แต่ละคนไม่คือกัน
อ๋อ
เอาละกราบเพิ่นเห็นนะครับยังทายเอาตีข้องเศรษฐีคนใหม่มาแล้วเด้อสิบแปดล้านเก้าสิบล้านก็ว่าได้แม่
โอ้สาธุ <laughs>
ความคิดแต่ละคนนะโอ้ก็ต้องสิไปหามันหยังมันมีไอ้ตัวก็แต่ว่าสิเขาสิ
ขอให้มีโชคมีลาภเนาะครับเนาะ เออ
ทุกข์ไปหนาอยู่ว่าสิรวยตัวยังแล่นหา อยากได้บ้านอยากได้รถคันใหม่อยากได้เฮียนได้ซ่านบักไงตัวอยากมีหน้ามีตาเป็นเศรษฐีตัวยังแล่นหา
อืม
ครับอ่าบรรยากาศครับอืมปู่ กับย่าครับอยู่วัดศรีดารามเนาะ อืม
เห็นบ่ แต่ไม่เห็นก็ว่าไม่เห็นก็แล้วไปแฟนเจ้าเห็นแล้วล่ะผู้บ่าวเจ้าเห็นแล้วผู้บ่าวเรายิ้ม
เห็นตัวปู่
มันจะโตเก่าเลย
เออเขาก็เก้าตัวเขาไปตีข้องกันตัวไป
สาธุค่ะท่านผู้ชม อยู่ในมือได้ปูแต่ว่าในเปิดมันเห็นเปิดย่ำไหนปูนี่
เปิดล้อแต่ว่าอย่าบอกผัวอย่าไปซื้อซะก่อน
อ๋อค่ะปู
ให้เปิดแล้วเปิดเบิ้งอะแต่ว่าอย่าบ่ยินนำเว้าในใจมักยังซื้อบ่มักก็อย่าซื้อตัวเนาะเห็นบ่เงินกับของแม่บ่เงินปูนี่ปูก็
อืม เนี่ยอ่า
ถามปูปูก็ให้เสียงซื่อๆ
บ่มีผู้ใดอั่นอันอันนั้นเจ้าดิติ
เอาละหันจะคนดิ บ่ได้บังคับปูก็เว้านั่นแหละมักก็ซื้อบ่มักก็แล้วไปแต่ฝันดีก็ซื้อหลายตัวตัวบ่มักมัก
ครับผม อ่า
โอ้
สตางค์ใครสตางค์มัน
แก่ กูก็เห็น
จะตีของนะสาธุคนเศรษฐีก็ไม่ละปูสีโทเอ้ยลูกหลานขอส่วนที่ประเสริฐความที่เลิศเนี่ยแห้งๆนะ เศรษฐีคนใหม่แล้วเจ๊อ้อยคนที่สองเจ๊ยังอะที่ว่าซื้อของได้ไหม
เจ เจเจี๊ยบ
เออยังซื้อของมูจักซื้อจักสิว่าจังได
<laughs> เออ
เออ อย่าซ่าเขาไอ้ซ่าของได้ไหม
เออ
สาธุเศรษฐีคนใหม่เนาะปูเนาะ
เออ
เฮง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 เด้อ สาธุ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 
ตีข้องเขาเป็นเนาะ
สิ
โอ้ สุขก็ลำบากซื้อเขาก๋วยเตี๋ยวกินยังไม่มีอยู่ ให้อยู่ดีไม่แห้งตลอดครอบครัวหมดทุกผู้ทุกคนตัวพรที่ประเสริฐพรที่ จื้อไว้ตีข้องก้อนนั่นตี
ตีไม่กันสิบสิบไป
ตีข้องขอพรที่ประเสริฐข้อพรที่เลิศทันตัว
โอ เอาคักๆเลยบ่ปู โอ้
ว้ายดังเขาซาเขาเลยคือเจ๊อ่อนเก้าสิบล้านคือเขาได้ไหมเนาะโอ้ยออกซ่องเจ็ดคือเขาได้ไหมออกได้ทุกลูกเลยไหม แต่ว่าดีดอกแฟนเจ้าไปใส่ก็ไปนำพูดนี่บอก คนขับรถ
สามตัวตรงตรง แนวทาง หกธันวาคมหกสาม
อย่าตีสั้นแม่ตีหัวปูปูนแม่มันจึงดังตีของตีไม่ด้วยบาดเดียวนั่นตีมันกลมๆมันน่ะ อย่าไปตีพุ่นเนาะไปตีข้างมันเนาะมันก็บุ้มมันตัวบรุ่นมันอ่อนๆเนี่ยมันแข็งมาตีเนาะ
เอานี่ละปู่
โอ้คนมาถนัดเนาะ
มันพัฒนา
ตีงัวตีควายตัวก็ตีลูก เป็นคู่บ่ อย่าไป
โอ้จังหวัดที่หนึ่งมาแล้วนี่
ก็เป็นคู่อย่าไปตีดีกว่าแค่มันเข่ามันเข่าเป็นก้อนหมดละ
อื
อืม
ม
แบบสี่หกวันเขามาหน่อยเขาได้หลายแสน
โอ้
หนูหงายอยู่หนูนุกเลยถ้ามันเห็นอยู่บ่
งวดว่าหันติปู่
ว่าหน่อยเขาก็ได้อยู่ผู้กับผู้สี่เก้าสี่เขาเขาก็เล่นเก้าสี่ก็ได้อยู่
โอ้เก้าสี่มันก็ตัว
แต่ผู้ ผู้เล่นใต้ดินผู้เล่นลอตเตอรี่คือซื้อสี่เก้าสี่วางสี่เขาก็ซื้อเอา
อืมมันก็ซ้ำถือตัวน่ะเนาะ
คือแล้วกันซื้อใต้ดินผู้ไว้มันเป็นเลข ลอตเตอรี่ซะ
ครับผม
ว่ามันซื้อแล้วก็เลยมาซื้อนะครับเป็นเลขล่างก็ดีใจมันออกลูกบนซะ แล้วก็ดีขึ้น เพิ่นนั่นหมายว่าเก้าสี่บ่มีมีแต่แปดสี่เอาบ่เพิ่นนั่นเลยซื้อเอาสองใบสี่สองใบแปดสี่ก็ได้ลุย
เออเก้าสี่บ่มี
เออ
เอาเอาแปดสี่ซะเตี้ย
เออผู้เอาแล้วเก้าสี่เพิ่นนั่นเลยเอาแปดสี่เอาเอาว่าท่านเพิ่นให้สี่แปดผู้อยู่ใกล้กันนะ
อืม
ก็ยังปูน่ะซื้อสี่แปดซื้อสามแปดยังปูเอาเสี่ยวก็มักก็ซื้อเอาแต่เราก็เถียงปูแล้วก็ซื้อแล้วก็ถือกัน
<laughs>
เลขปูว่าเกินแต้ม
อืม
เพิ่นเข้าเขามัด
อืม
กันมาเขาก็เดี๋ยวมาจมเหมือนกันนะเราจะโกงบักสี่ศูนย์ศูนย์สี่สั่นละ
อืม
เพราะงั้นก็โกงเขาอยู่เด้รัดใต้กับสี่ทั้งกับสี่อยู่ กันบ้าน นี่จากเจ็ดหากับสองกับสามหากับอะไร เลขสองหาเลขอีมันตายน้องหานวัดหัวเสียงกันนะ มันเผา หกแปดที่ฝาโล่งมัน
หกแปดอยู่ฝาโลง
เออเลขเยอะบักเคียสองหามันอายุมันสิบห้าปีมันเคยกันแล้วก็ถึงมาเขาได้เล่นสองหาเลขบักเคียนั่นละ
ครับ
แต่ว่าคนก็ว่ามันช่วยก็อย่าซื้อน้ำมันหลายคนหนังซื้อคนเสี่ยงดวงจากนี่เนาะใครก็ได้
เออผู้ใดก็มีโชคมีลาภมาทุกคนล่ะปู่
บ่มียังไงจอดรถดีๆเขาปาดคอตายตั้งสองศพฆ่ากันเนาะ
เตี้ย
ไม่เงี้ยกุดอนไปสาขี่รถไปโรงเรียนได้สิก็ได้ถ้าไฟแดงเลย
โอ้โอ
บักพี่บ้ากันเด้
้ อืม
เมายาเนี่ยมันฆ่าคนเจ็ดอีนึง
เอาเด็กน้อยทางนี้ติ
เด็กน้อยอุดรนี่แล้ว
อืม
ป้าพระเจ้าอยู่อุดรมูจักบ่อีนึงนี่บันผืออีนึงนี่บันหารนี่เลย
โอ้ยบ่บ่ได้นำข่าวปานใดเด้อปู่
เอาจังแล้วว่าน้ำเด้อ
นำแต่เลขปู่
นำแต่เลข
แม่นี่เราเข้ากินน้ำเฟซเลยครับ
คันเว้าเรื่องเลขก็ คุยได้ครับ ข่าวบ่บ่บ่ได้เบิ่งโทรทัศน์จักเที่ย
บ่มีเวลาเบิ่งเลยติ
คันว่ามากาแฟไปเขาซื้อหาน้อยซื้อเลขเล่าได้แม่ปูไปเล่าเขาก็ซื้อน้ำตือปูปูอะไรแต่
คันเว้าเรื่องเลขนี่เข้าคอเลยปู่
มันว่าแม่สั่นมุเจ้ามักไล่นี่มุเจ้าก็ได้เงินไล่นี่เขาเฟซมาบ่ได้ว่ากันดอกการหาเงินเขาบ่ได้
เพราะ เพราะ ช่อง ช่อง
บ่ได้ไปเอาร้อยละหาละสิบคือเขามันยากเห็นว่าเขาออกข่าวว่าอย่าง นี่คนยืมนะถ้าเกิดปียัง
เกิดปีวอกค่ะปู่
มันยัง
วันพุธค่ะกลางคืน
สุดเลยยายเขายืมเงิน
อื
โอ้ยมันจะมีเขาเจ้ายืมบ่ล่ะปู่
เอาจากละหาว่ายืมก็ยืมเขาค่อยเนี่ยมันจม
เออยืมเขาคือ
อืม
วันนี้ล่ะเนาะปู่ วันนี้ละคนสิมายืมบ่ปู่
อืม
อย่าว่าบ่มีแม่บ่มีจะมีรถขี่อยู่หาตัวปูมีอยู่พอได้ใส่อย่าว่าบ่มีมันหมดตรงมีพอได้ใส่เดี๋ยวจับเงินค่าอยู่กับก๋วยเตี๋ยวค่าน้ำมันลากัน ยังกีฬาก็มีพวกลูกไปโรงเรียนนี่ตัว
อืม
มีอยู่สั่นหังเขามีหลาย
งวดนี้นะสิได้โชคใหญ่กับปู่
วันนี้ใส่โซ่แค่นี้ปู่นี่
เออคืออยู่ดอก ปกติทำงานยังไง
โอ้หนูก็เฮ็ดช่องนี่แม่ปู่
ช่อง YouTube นี่ล่ะ
มันยังดอกเข้าก็แล้วแต่เขา ต้องได้กระซังต้องเดี๋ยวก็โดนนักเข้าเดี๋ยวก็มีสุขอะไรกัน
ส่องหวยที่เด็ดเท่านี้แหละมาดูอยู่ดิบ่เห็นเพิ่นพวกเพิ่น
บ่เห็นอาจารย์จักเที่ย
โอ้ยผู้เฮ็ดศาลาจนแล้วผู้เดียวสภาพมวลเฮ็ดพุดลังพุ่นเดี๋ยวนี้กำลังเทปูนจะศาลาน้อยลังพุ่น
แม่น อืม นั่นแหล้วหนูตอนเห็นสะเกาะกลางน้ำอยู่พุ่นมีศาลาขึ้นอีกพุ่นซั่นแล้ว
ผู้เฮ็ดผู้เดียวหมดเลยล่ะเฮ็ดไปเฮ็ดผู้นึง
อืม
อยากได้ปูนมาเทอยู่ ปีหนึ่งก็ละเฮ็ดงอกๆอยู่นี่มันหอดศาลาหนึ่งตัวทั้งหอดอย่าง ไอ้ผู้เศร้าบาทผู้ว่าจะเศร้าไปก่อนตุ่มไปแต่เลขออกไปแล้วมันให้แสนหนึ่งบอกเลยหนึ่งสามเจ็ดออกมาหนึ่งสามเจ็ดมาถวายแสนหนึ่ง
อืม
มือเลขออกพอดี ดังถวายอยู่นี่แหละแกพอดีสภาพกัน
น้อย มันก็
เอาสลากกันแล้วย้อนเลขกูเลย
สามตัวตรงๆมันก็บ่ธรรมดาแหล้วเนาะ
เอาเลขอะไรผู้หาเก้า เขาก็ซื้อเขาก็หาสี่หาเก้า ได้เยอะล่ะเขาบอกบอกกูเสียล่ะคุณหนูก็เสียก็แล้วไปก็มาผู้ให้ตะกับบ้านลูกต้องหันหลายสี่หก ร่างหัวขวานเดียวเขียนให้ใส่กระดาษเช็ดหน้าให้ก็บ่เอา
เออ
แต่ว่าคอยว่าบอกบอกบอกคน
ดวง
ได้ได้ก็เอาไปบอกเขาไปเรื่องหน้าคนที่บอกอยู่ในเขตนี้
ดวงเพิ่นบ่มีโชค
คนมาเสียอยู่เนี่ยแต่ว่าผมไปนั่งกุศลาหน้าพระเราแต่คนมันบ่เคยเสียพระตัว
ซื่อๆดอก ครับผม อืมเพราะว่ามันขึ้นอยู่กับดวงเนาะปู่เนาะ ผู้ใดสิมีโชคมีลาภก็ได้
กูไปร่ำกวานั่นนะเขาถือเศร้าซาเลยไปเกาะหน้าขี้เกาะจะเห็นเทียไป
อุทยานอ้อมกอมหนูไป
เออ
โอ้
แล้วค่ะ
บ้านนี้ยังวัดหนึ่งไปไป
วัดใด
วัดใดค่ะ
วัดบ้านท่านไปแล้วบ่ บ่ได้ไปเอาเลขไปเสี่ยงดวง
วัดพระแท่นปู่พิบูล
อ่าขอพร
หนูไปประจำค่ะ
อืม
ก็วัดมัน ที่ภูแก้ววัดภูแก้วได้ว่าวัดธาตุเนี่ยพระธาตุต่างหาก พระธาตุฟังนี่ภูแก้วฟังนั่น
อันนี้บ่ได้ไป
มันมีหินสามก้อนในฐานเรามีพระพระพระประธานยืนยี่สิบเมตรสูง
โอ้ว่าเอ่ออยู่อำเภอกู่แก้ว
เออภูแก้ว วัดหนึ่งกับสามมานี่
อืมโอ้ศักดิ์